มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิด 10 เขตติดโควิดแล้ว 1,454 รายค่ะ กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เผยจำนวนผู้ติดรายเขตที่มีอยู่ในพื้นที่กรุงเทพ ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2565 รวม 50 เขต พบผู้ป่วยรายใหม่ 1,454 รายค่ะ ที่อยู่ขณะที่ป่วยอยู่ในกทม 1,272 ราย ขณะที่ป่วยอยู่ต่างจังหวัดเข้ารักษาโรงพยาบาลในกทม 182 ราย อยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ขณะป่วย 0 รายค่ะ สำหรับ 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดโควิดสูงสุดนะคะ ได้แก่ 1 ราชเทวี 240 ราย 2 บางกะปิ 174 ราย 3 บางกอกน้อย 38 ราย 4 ดินแดง 35 รายค่ะ 5 บางแค 33 ราย 6 ป้อมปราบศัตรูพ่าย 33 ราย 7 สะพานสูง 31 ราย 8 คลองสามวา 30 ราย 9 บางเขน 30 ราย 10 บางพลัด 29 รายค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ